ครับ วันนี้เช้าวันที่ 19 เมษายนนะครับ ที่นี่อยู่ที่อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะครับ ถนนโล่งนะครับ ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่นนะครับ เมื่อคืนมาถึงวันที่ 18 บรรยากาศค่อนข้างหนาวนะครับ ก็ใครที่ติดตามก็มีโอกาสก็จะเห็นภาพวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ เมื่อคืน ซึ่งได้ทำคลิปสั้นๆ ให้ดู เช้านี้เมื่อเช้าผมเดินออกมาเพื่อจ่ายตลาดนะครับ แล้วก็เตรียมรองเท้าสำหรับแข่งฟุตซอลในภาคบ่ายนะครับ อากาศดีมากครับที่อำเภอนาแก อากาศเย็นๆ นะครับ สำหรับใครที่มาช่วงนี้ขอให้ติดเสื้อผ้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กำลังจะเข้าสู่ตรงที่ว่าการอำเภอนาแกนะครับ ซึ่งถัดไปก็คือสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาแกนะครับ และก็ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเป็นจุดกึ่งกลางนะครับ และเราก็จะเดินต่อไปถึงโรงเรียนเซนต์โยเซฟนาแกนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ อัดเป็นคลิปให้สั้นๆ นะครับ ในช่วงเช้า ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางลัดนะครับ สำหรับคนที่จะเดินนะครับ เราก็จะมีทางลัดเข้าสู่ น่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ อำเภอนาแกเป็นอำเภอที่ค่อนข้างเงียบๆ นะครับ เช้าๆ นี่ผมคิดว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบปั่นหรือคนที่ชอบเดินนะครับ ตอนนี้ผมน่าจะเข้าสู่จุดที่ว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ วันนี้เนื่องจากเวลาน้อยนะครับ ผมคงไม่มีเวลาได้พาออกไปตรงจุดบายพาสนะครับ ปกติถ้ามานาแกก็จะเป็นช่วงเช้าๆ ถ้าใครตื่นทันนะครับ ที่นี่ชาวบ้านอัธยาศัยดีมากนะครับ สามารถใครที่พูดภาษาอีสานได้ ก็จะโอเค ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไทญ้อนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นจุดที่ว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ